APEX ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี พร้อมเปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับใหม่ล่าสุดมีน พีรวิชญ์ร่วมยินดี เรียกได้ว่าจัดใหญ่ฉลองความสำเร็จกับการก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบแปด ของ APEX ได้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ นำทีมโดยแพทย์หญิงจิราคุณากรวงศ์พร้อมด้วยแพทย์หญิงรัตยาเตชะกจรเกียรติ และแพทย์หญิงณัชชาณหนองคาย โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา APEX ค่ะ เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีความงามที่ทันสมัย โดยในปัจจุบันการันตีความสำเร็จด้วยสาขาที่มากถึง ห้าสิบ สาขา และยังคงเดินหน้าในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ มาตอบโจทย์ความสวยให้กับทุกคนกันค่ะ ในการดูแลผิวพรรณให้ยกกระชับอ่อนกว่าวัย กับการเปิดตัวเทคโนโลยียกกระชับ Volumer ใหม่ล่าสุด บรรยากาศภายในงานค่ะ มีการจัดกิจกรรมไว้มากมาย พร้อมกันนี้ยังได้พระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสมีน พีรวิชญ์ค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยภายในงาน พร้อมเผยเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเอง และสำหรับใครที่อยากจะไปเปิดประสบการณ์ความงามกับนวัตกรรมใหม่ๆของ APEX แล้วก็สามารถไปกันได้ค่ะ ที่ APEX สาขาใกล้บ้านทั้ง ห้าสิบ สาขากันค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะคือในปีนี้เนี่ย APEX Medical Center ของเราเนี่ยครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะคะก็คือเราจัดงานเพื่อตอบแทนความไว้วางใจที่คนไข้เนี่ยมีให้เรามาตลอดนะคะในงานวันนี้ก็คือในหัวข้อธีมว่า APEX Beauty Beautopia นะคะ ยี่สิบแปด ปีแห่งอาณาจักรความงามที่ทุกคนไว้วางใจนะคะก็ตลอด ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันการันตีชื่อเสียงว่าเราเป็นคลินิกผู้นำด้านนวัตกรรมความงามและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะคืออาจารย์ณัฐพัฒน์ผู้ก่อตั้งเนี่ยมุ่งเน้นในประสิทธิภาพความงามที่มีความปลอดภัยแล้วก็เราพัฒนาทีมแพทย์ให้มีความชำนาญนะคะสิ่งนี้ก็ทำให้ APEX เราเนี่ยมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะและในปีต่อไปเนี่ยเราก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะการที่เราพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้ทำให้คนไข้ไว้วางใจนะคะแล้วก็รับเข้ารับบริการของเรามาตลอดจนปัจจุบันเนี่ยเรามีสาขามากกว่า ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะคะรวมถึงสาขาในต่างประเทศอย่างกัมพูชาเราก็มีแล้วนะคะฉะนั้นคือปีนี้เราก็รู้สึกขอบคุณมากเลยอยากจัดงานยิ่งใหญ่ร่วมกับบริษัทยกกระชับเครื่องอ่าเครื่องมือทางด้านความงามที่ชื่อดังของเกาหลีนะคะคือบริษัท Quantum Healthcare นะคะซึ่งมี ซี อี โอ ของ Quantum อย่างอย่างมิสเตอร์เคนนะคะมาร่วมเฉลิมฉลองกับเราในปีนี้นะคะโดยเราเปิดตัวเครื่องยกกระชับตัวใหม่ที่ชื่อว่า Volumer นะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยกกระชับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่เราได้ร่วมมือกันระหว่างสองบริษัทเพื่อพัฒนาวงการทางการแพทย์ด้านความงามให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะอย่างที่กล่าวไปก็คือวันนี้นะคะเราเปิดตัวเครื่องที่เรียกว่า Volumer นะคะซึ่งเป็นเครื่องยกกระชับเทคโนโลยีล่าสุดนะคะเป็น Monopolar ไอ เอฟ นะคะซึ่งเน้นในการเพิ่ม volume กับผิวแล้วก็ยกกระชับในเวลาเดียวกันโดยที่มีความรู้สึกสบายไม่เจ็บแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการ การยกกระชับที่รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ตอนแรกที่ทาง APEX ชวนมาเราก็ดีใจนะ เพราะว่าเราแบบได้ยินชื่อเสียงของ APEX มานานนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่แบบเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วย แล้วก็ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีด้วยครับ ก็เราก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เป็นก้าวต่อๆไปของทาง APEX ครับผมก็สนุกมากครับดีใจมากแล้วก็ได้แบบรู้จากพี่หมอถึงแบบนวัตกรรมใหม่ๆนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือหน้าของเราทุกคนอ่ะเราส่องไปส่องมาเอ๊ะตรงนี้มันได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมคิดว่า เติมดีกว่าใช้คำว่าเพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่ดีกว่า เราก็พยายามดูแลเต็มที่อะเนาะพี่หมอเนาะแต่ว่า
อือฮึ
อายุมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าบางวันเราเจออะไรที่แบบมลภาวะบ้าง หรืออันนู่นนั่นนี่บ้างมันก็มีโอกาสที่จะต้องแบบ เสื่อมลงบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าเราก็มีโอกาสได้มาเติมบ่อยๆอย่างอย่างปัญหาหลักๆของผมแล้วกันผมว่าช่วงเนี้ย มลภาวะมันหนักไงรูขุมขนน่ะกว้างขึ้นบ้าง แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องเป๊ะมากเงี้ยบางบางมุมที่เรารู้สึกว่าหน้าสดๆเราอ่ะโอเคแล้วแต่กลายเป็นว่าพออยู่ในกล้องอ่ะมันไม่ได้เหมือนในเหมือนตัวจริงที่เราส่องกระจกขนาดนั้นก็เข้ามาปรึกษาคือทุกวันนี้มันแบบยันแบบว่าองศาของหน้าอะไรเงี้ยเนาะพี่หมอเนาะ
อืม ใช่คือคนส่วนใหญ่เวลามองน้องมีนเนี่ย คือมัน มันเป๊ะไปหมดเลย ดีหมดเลย แต่ว่าเจ้าตัวเองเขาจะรู้ตัวเอง
ใช่
อ่า แล้วก็อย่างที่น้องมีนบอกว่า อาชีพน้องมีนคือเข้ากล้องตลอด กล้องมันมีความละเอียดมากกว่าตาเรานะคะ ฉะนั้นคือสิ่งที่น้องมีนกังวลด้วยอายุด้วยงานเนี่ย มันก็เหมาะกับตอบโจทย์กับเครื่องที่ หนึ่ง เลยคือทำให้คุณภาพของคอลลาเจนของผิวเนี่ยดีขึ้นนะคะ คือรูขุมขนที่เข้ากล้องเนี่ย เออ มัน มันเนียนกริบ อ่า สองก็คือทำให้โครงสร้างหน้าเนี่ยมีความกระชับ
อืม
อ่า อย่างน้องมีนเรามองจากตาเปล่าเนี่ยหน้าเป๊ะเลย แต่พอเข้ากล้องปุ๊บดูเหมือนน้องจะอ้วนขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออใช่คนอ่ะมักจะทักไงว่าตัวจริงอุ้ยตัวจริงผอมกว่าในละครนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อา ผอมใช่ อา ฉะนั้นคืออย่าง อย่างวันเนี้ยที่เราเปิดตัว Volumer น่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเหมาะ ที่เหมาะกับน้องมีนโดยตรงเลย คือ หนึ่ง ตอบโจทย์ปัญหา สอง รวดเร็ว ไม่เจ็บ
อืม
นะคะ อย่างน้องมีนคือคุณผู้ชายเนาะเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเจ็บ
ครับ
เราก็ไม่ทน แล้วก็เราต้องการความรวดเร็ว น้องมีนไม่มีเวลาพัก
ครับ
ไม่มีเวลาทำนาน ไม่มีเวลาพักนาน
ครับ
อ่า ประมาณนั้นนะคะ ก็เนี่ย Volumer น่ะก็ตอบโจทย์กับน้องมีนเลยในทุกมิติของปัญหาของน้องเลยนะคะ
อืม
ประมาณนั้น ก็สามารถแวะมาที่ APEX ได้ <laughs> ก็ขอฝากนะคะ
ด้วยความยินดีฮะ
APEX Medical Center นะคะ คือหมอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในวงการความงามหรือเคยได้ผ่านเลเซอร์ในกลุ่มยกกระชับมาเนี่ย จะได้ยินชื่อ APEX เสมอนะคะ เพราะเราคือผู้นำในนวัตกรรมด้านความงามที่ดีพรีเมียม ทุกคนนึกถึง APEX ก็อยากจะให้ไว้วางใจเราต่อไปนะคะ เรามุ่งมั่นแล้วก็เราให้คำสัญญาเลยว่าเราจะคัดสรรนวัตกรรมดีๆนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูง มีความปลอดภัยนะคะ และเราจะพัฒนาทีมแพทย์ของเรานะคะ ให้มีความชำนาญมากขึ้น ให้ทุกคนที่เข้ามาที่ APEX เนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และมีความปลอดภัย มีความประทับใจนะคะ ก็ขอฝากไว้ในปีต่อไปนะคะ ติดตามงานดีๆจากของ APEX ที่เราจะมีอัปเดตได้เรื่อยๆนะคะ ทั้งทางช่องทางโซเชียลต่างๆ แล้วก็ในสาขานะคะ ใครที่อยากดูแลตัวเองเข้ามาปรึกษากันได้เลย ไม่ต้องกังวลใจนะคะ APEX ของเราจริงใจแล้วก็พร้อมให้บริการค่ะ